สวัสดีครับ เรามาเล่น Free Fire กันครับ เสียงผมอาจจะเบานะครับ เพราะว่า
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เกม เกมนี้เสียงมันดังนะครับ โอเค อยู่กับเพื่อนผมเอง เจ้าคุณ แนะนำตัวหน่อย อืม เจ้าคุณลงตรงไหนดิ ลงไหนดิ ไม่เห็นมี โรงสี ได้ โอเค หมอบอย่างเท่ ตรงที่มีปืนด้วยประเด็น ลงตรงที่มีปืนด้วย ตึงจ้าตรงนี้มีร้านค้าด้วยเหมือนกัน
ตรงนี้โต้ตอบได้
ไหนดูซิซื้อของหน่อย โอเคไหม ไปละ <laughs> สวัสดีทุกคุณ เก็บกระเป๋าหน่อย ฮะ อะไร ปืนว้า ปืนโคตรตึงเลยสุดยอดเลย โอ้เกาะมีเกาะอยู่ข้างล่างด้วย เออ เฮ้ยมีคนลงตรงนี้มีคนลงตรงนี้ โอ้มีมอเตอร์ไซค์ด้วย ผ่านมีคนผ่านยิงเลย